รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์ องค์การมหาชน หรือสลช จัดงาน TCELS Life Science Beyond Aspiration แสดงวิสัยทัศน์พันธกิจของ TCELS พร้อมประกาศความร่วมมือสร้างเครือข่ายภาคธุรกิจ ประกอบด้วยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ผลักดันประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางการแพทย์และสุขภาพมูลค่าสูง เพื่อขับเคลื่อนการเข้าถึงนวัตกรรมบริการด้านการแพทย์และสุขภาพของคนไทยอย่างเท่าเทียม
ในเรื่องของชีววิทยาศาสตร์จริงๆเราเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการยอมรับ และสามารถนำไปสู่การผลิตผลิตภัณฑ์หรือยาต่างๆทางด้านนี้ เมื่อไหร่เกิดการแพร่ระบาดใหม่ การท่องเที่ยวเราลดลง แต่สิ่งเหล่านี้กลายเป็นยิ่งเติบโตเร็วขึ้น เราต้องเร่งสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประเทศละโดยการผลักดันอุตสาหกรรม ธุรกิจทางด้านชีววิทยาศาสตร์ให้เติบโตอย่างรวดเร็ว
สิ่งสำคัญที่สุดที่เป็นหัวใจของงานวันนี้เราต้องพึ่งเครือข่ายแล้วก็ Key Stakeholder แล้วก็ Partnership สามารถที่จะนำไปสู่เชิงพาณิชย์และสังคมได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะในปัจจุบัน